สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กันค่ะที่ช็อปของ TOTAL นะคะและ Jadever ค่ะ สาขาที่นี่นะคะเป็นสาขาของตัวแทนสามโคกปทุมธานีค่ะ ใครอยู่ย่านปทุมธานีใกล้ๆสามโคกตรงนี้นะคะ ก็มากันได้เลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวกิ๊กจะพาเข้าไปดูด้านในกันค่ะว่าช็อปที่นี่สามโคกปทุมธานี เรามีสินค้าอะไรให้ทุกคนได้ช็อปกันบ้างเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ และนี่ก็คือเจ้าของร้านนะคะพี่พลค่ะ
ครับผม ครับ
วันนี้เดี๋ยวกิ๊กจะให้พี่พลพาไปดูช็อปของพี่พลนะคะว่า Total and Jadever สาขาที่นี่สามโคกปทุมธานี ในร้านเรามีอะไรบ้างวันนี้เปิดวันแรกด้วย
ใช่ครับผม
ใช่แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
มีโปรโมชั่นต่างๆนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับเราจะมีสินค้าเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลนะครับมัลติมิเตอร์แคมมิเตอร์ไขควงวัดไฟนะครับครีมจับออกอะไรเยอะแยะนะครับเครื่องมือช่างต่างๆไม่ว่าจะเป็นแปรงลวดไขควง
อืม ค่ะ แล้วก็จะมีฝั่งด้านนี้ไขควงปลาแจ
อ่าประแจครีม
ที่เห็นเป็นเขียวๆอันนี้ก็คือจะเป็นแบรนด์ของเจทเวอร์อยู่ในร้านด้วย
เจทเวอร์ แล้วก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับงานลมทั้งหลายแหล่นะครับผมแม็กลมปืนลมนะครับเกียงโป๊เกียงปูนงานสี
ค่ะ ค่ะ ลูกกิ้งแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เลย
ด้านหลัง ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกษตรนิดนึง
จ้ะ
นะครับก็จะมีดอกเจาะดิน
สินค้าจริงๆจะมีเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเนี่ยค่ะเราก็ยังมีอีกหลายอย่างด้วยกันนะคะวันนี้เปิดสาขากันวันแรกก็ของจะทยอยเข้าเรื่อยๆตู้เซฟยังมีเลยอ่ะ
ใช่
พันต้นๆเองค่ะ
งงมากเรามีตู้เซฟขายด้วย
ใช่ตู้เซฟพันต้นๆ
เก็บอะไรได้บ้างครับตู้เซฟ
เก็บเงินเก็บทองเก็บทุกอย่างได้
เก็บใจได้ไหม
<laughs> เก็บใจใส่เซฟมาค่ะมาต่อกัน
ช่องต่อมาครับผมดอกสว่านเจาะปูนเจาะเหล็กเจาะไม้
ค่ะ ชุดเล็กชุดใหญ่ก็คือแบบอุปกรณ์ครบครัน
ตู้เชื่อมตู้ออกเยอะมากตู้ชาร์จแบตเตอรี่โอ้
โอ้ยดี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 
อ่า สว่านเจียโอ้มีให้เลือกเยอะมากเจียเรามีตั้งแต่สี่นิ้วห้านิ้วเจ็ดนิ้วเก้านิ้วอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์พ่นสีนะครับ blower แรงมากนะครับมีแต่คนชอบใช้แล้วแบบโอ้ทนแรงดีเป่าดี
ค่ะ ราคาจับต้องได้ด้วย
ใช่ครับผม ใบเลื่อยวงเดือนเราก็มีเกือบทุกไซส์ก็นี่ประมาณนี้แล้วเราก็จะสั่งของมาลงเพิ่มเรื่อยๆนะครับเพราะผมไม่อยากตอบลูกค้าว่าสินค้านี้ผมไม่มี
ค่ะ อ่า
ผมอยากจะตอบว่าอยู่ตรงนี้ครับพี่
มีใช่
อ่านะครับผม
ถามหาอะไรของมันต้องมีและมีหมดค่ะ
ใช่ ของมันต้องมีครับ
ใช่ของมันต้องมีแล้วก็วันนี้เรายังมีของแจกมาให้เยอะด้วย
<laughs> ใช่ครับผม
ของแจกที่อยู่หน้าร้านเยอะมากเดี๋ยวเราอ้อมไปดูของแจกกันดีกว่ามาด้านนี้เลยค่ะก็จะมีเป็นตุ๊กตามีหมวกมีร่มมีร่มคันใหญ่เลยเป็นร่มกอล์ฟด้วยร่มกอล์ฟมี
ออมไปดูของแจกกัน
ยู วี ให้แล้วก็จะมีเป็นพวกสมุดโน้ตเผื่อว่า ที่ช่างจะเอาไปจดอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ มาขอคำแนะนำพี่พลได้ค่ะ อยากได้แบบพวกงานเครื่องมือช่าง hand tool แบบไหนก็ขอคำแนะนำกันได้เลยว่าอมอยากหาตัวนี้ใช้ตัวนี้อยู่อะไรยังไงสเปคมันได้ไหมเนาะใช่ไหมคะแล้วคิดว่าตัวไหนที่ขายดีที่สุดคะพี่
ครับผม
basic พื้นฐานเลยงานเครื่องมือช่างเนี่ย
ณตอนนี้นะครับสิ่งที่ขายดีก็คือสว่านกับเจียครับผมทั้งไฟฟ้าทั้งแบตเตอรี่
เนาะพื้นฐาน อื
นะครับเพราะว่าตัว
ม
TOTAL เนี่ยสว่านกับเจียเนี่ยเป็นที่ยอดนิยมหนึ่งความทนทานนะครับราคาจับต้องได้
ค่ะ อ่า
ช่างก็เลยนิยมใช้
อ
นะครับผืม
มก็จะขายดีทั้งแบบมีสายไร้สายทั้งสองแบบเลยไหมพี่
ใช่ครับผม
เนาะแล้ว TOTAL เขาประกันให้หนึ่งปีด้วย
ใช่ครับ
Jadever ประกันอยู่ที่หกเดือนแต่ว่ายังไงแล้วก็คือมาซื้อได้ทั้งสองแบรนด์เลยชอบแบรนด์ไหนก็สามารถซื้อได้ทั้ง TOTAL แล้วก็ Jadever
ใช่ครับผม
สาขาใกล้บ้านคุณหรือสะดวกก็คือสาขาสามโคกปทุมธานีที่ร้านพี่พลนะคะ
ครับผม
ย้ำเวลาเปิดอีกนิดนึงค่ะพี่
อ่าเปิดเจ็ดโมงครึ่งนะครับปิดหกโมงเย็นนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์เว้นเสาร์อาทิตย์นะครับผมแนะนำโทรมาสอบถามก่อนนะครับเบอร์ผมศูนย์
ค่ะ
แปด ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้าโอ้เลขสวยด้วย
นี่โอเคถ้ายังไงก็โทรมาหาพี่พลก่อนแต่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเปิดแน่ๆตั้งแต่เช้ามารอกันได้เลย
นี่ ใช่ครับผม
นะคะโอเคยังไงก็ลูกค้าเยอะๆปังๆเฮงๆนะคะพี่พลค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ มากันเยอะๆนะคะ
ครับ